ค่ะ กราบคารวะลุงหมอเขียวดรเจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะหนูชื่อ น้องเสียงไพวิไลศักดิ์ชื่อเล่นชื่อปุ้ย ชื่อทางธรรมชื่อพราวแสงศีล อายุเก้าขวบ อยู่ชั้นป สี่ ขอโอกาสมาส่งการบ้านค่ะ ค่ะ คือช่วงนี้พี่สาวหนูก็เป็นแผลที่นิ้วมือ แล้วหนูก็ เลยต้องเป็นคนซักผ้าทุกวันค่ะ แล้ว กิเลสหนูก็ มันก็ ไม่อยากซักผ้ากิเลสหนูมันก็ขี้เกียจซักผ้าค่ะ เพราะว่าพี่เป็นแผลที่นิ้วมือ <laughs> พี่เป็นแผลที่นิ้วมือค่ะ แล้วพี่ก็เลยซักผ้าไม่ได้หนูเลยต้องซักผ้าทุกวัน แล้วกิเลสหนูมันก็มาค่ะ กิเลสหนูก็บอก ค่ะ เออ เออคือ
ภาษาใหม่ค่ะคุณดุ น้องน้องถนอมทำโทรศัพท์หล่นค่ะ ขออภัยค่ะ เอาเลยน้องปุ้ย
ค่ะ กิเลสหนูก็มาค่ะ กิเลสหนูมันก็ขี้เกียจซักผ้า กิเลสหนูมันก็เลยมา กิเลสหนูมันบอกว่า เฮ้ยทำไมพี่ต้องเป็นแผลที่นิ้วมือด้วย เราต้องซักผ้าทุกวันเลย กิเลสหนูบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ต้องเป็นแผลที่นิ้วมือด้วย เราต้องซักผ้าทุกวันเลย ทำไมแผล ที่นิ้วมือของพี่ไม่หายสักที หนูก็อยากให้แผลที่นิ้วมือพี่หาย เพราะว่า เออ กิเลสหนูมันก็ขี้เกียจซักผ้าค่ะ ถ้าแผลที่นิ้วมือของพี่หายเร็วๆ พี่ก็จะได้มาช่วยเราซักผ้า กิเลสก็บอกแบบนี้ค่ะ เออจบแล้วค่ะ
อ่าแล้วหนูสวนมัดกิเลสออกไหม
หนูว่าส่วนมากกิเลสไม่ออกค่ะ หนูก็ เออ อดเอาทนเอาซักผ้าทุกวันค่ะ
อดเอาทนเอา
ใช่ไหมคะ
ดีมากเลยได้อดเอาทนเอาเนี่ยนะคะ ผ้านี้ผ้าซื้อใส่บ้างใครใส่บ้าง
เอ๊ะ
อ๋อผ้าของหนูของพี่สาวแล้วก็ของแม่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ซักผ้านี่ใครเป็นคนซักคะ
พี่ถนอมค่ะ
อ๋อพี่ถนอมซักพี่ถนอมซักมานาน
หนูก็ช่วยค่ะ
แล้ว
ก็นานค่ะ
หนูช่วยบ้างนะคะหนูช่วยบ้าง น้อง น้องปุ้ยเห็นโอกาสดีไหมพี่ถนอมทำไม่ได้นี่ทำให้น้องปุ้ยได้บำเพ็ญเต็มร้อยเลย ดีไหมคะได้บำเพ็ญเยอะๆดีไหม
ค่ะ ดีค่ะ
แต่ทำไมได้อดได้ทนน่ะได้อดได้ทน ดีหรือไม่ดี เห็นไหมเห็นเห็นโอกาสไหมคะเห็นโอกาสได้บำเพ็ญไหม
เห็นแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงป้อมเดี๋ยวลุงป้อมจะคุยด้วยเชิญค่ะ
อ่า อ่ะ โอ้ย เจริญธรรมลูก
ค่ะกำลัง
ทำไมทำไมซักผ้าแล้วมันต้องอดทนอดทนทุกข์ด้วยอ่ะ ฮะ
อ๋อ ก็หนูขี้เกียจซักผ้าค่ะ แล้วหนูก็เก็บมันไว้หลายวันแล้วด้วยกิเลสตัวนี้
เออขี้เกียจ อืม แล้วขี้เกียจซักผ้าเนี่ยมันดีไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
เออไม่ดีแล้วมันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์
ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ
ขี้ ไม่เป็นประโยชน์เลย แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเป็นสิ่งที่ควรทำไหมไอ้ซักผ้าที่ไอ้ขี้เกียจเนี่ยมันควรจะมีความขี้เกียจไหม มีไหม
ไม่ควรค่ะ
ควรจะมีไหมเออไม่ควรไอ้ที่มันขี้เกียจเพราะอะไรอ่ะเพราะมันอยากจะสุขใจที่ไม่ซักผ้าใช่ไหม มันจะสุขใจที่มันอยากจะไปเล่น
ค่ะ
อ้าว แล้วตกลงนี่เราเราอยู่เราก็อยู่กับกิเลสอยู่กับความโง่อยู่กับความไม่ดีแล้วมันถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ถูกต้องค่ะ
เออแค่ซักผ้าก็ไม่สบายใจแล้วนะ ตกลงซักผ้าแบบทุกข์ใจอ่ะมันฉลาดหรือมันโง่
มันโง่ค่ะ
เออมันโง่แล้วทำไมต้องอยากมันแล้วทำไงให้หายโง่อ่ะ ทำยังไง หนูจะทำไง
ก็ต้องสวนหมัดกิเลสสู้กิเลส
แล้วสวนยังไงอ่ะถึงจะหายโง่ ถึงจะซักผ้าแบบมีปัญญาไหนลองซักผ้าแบบมีปัญญาสิ
ก็ต้อง
ไหนลองพูดให้ลุงป้อมฟังสิ ต้องทำยังไง ก็รู้แล้วว่าไอ้ขี้เกียจเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ใจ
ก็ต้องสวน
สอนว่าอะไรดี
ค่ะ
ก็อย่าไปอยากสุขใจที่ต้อง
ก็ จะสวนหมัด
ให้เรา อืม สายสัญญามันสวนกันไปสวนมาอ่ะหนูพูดก่อนลูก อ่ะหนูพูดก่อนลูกปุ้ย
อ๋อค่ะ ก็ หนูได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินเสียงครับ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะก็หนูก็จะสวนหมัดกิเลสมันไปว่า ดีแล้วที่พี่เป็นแผลที่นิ้วมือเราจะได้มีโอกาสได้บำเพ็ญซักผ้าถ้าพี่เป็นที่นิ้วมือเราก็จะไม่ได้เห็นกิเลส เอ๊ะถ้าได้เห็นกิเลสกิเลสมันเป็นกำไรของข้า ข้าจะซักผ้า เพราะพี่สาวก็เคยซักผ้าให้เราหลายครั้งแล้วเราซักผ้าก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม อืม
แค่ซักผ้าแค่นี้เองจะอะไรกันนักกันหนา
อืม
ค่ะ
อ้าวแล้วทำใจในใจอย่างนี้ใจเราสบายขึ้นไหม
ก็ตอนนี้ก็สบายขึ้นแล้วค่ะ
เออวันนี้ไปซักใหม่ ถ้ามีขี้เกียจก็สวนมันแบบเนี้ย <laughs> โอเคไหม ทำใจเป็นแล้วใช่ไหมหลวงพ่อไม่ต้องบอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ หลวงพ่อจะเสริมไปนิดนึงว่า ให้หนูทำใจในใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสิ่งที่หนูได้ไปเลยไม่ได้แค่ได้ซักผ้าอย่างเดียวนะ หนูจะได้ความผาสุกที่จิตเราด้วยคือกิเลสเนี่ยมันก็สลายไปความขี้เกียจก็หายเนาะความขยันที่จะทำดีก็เกิดเนาะ มันไปอย่าไปติดซีอย่าไปติดขี้เพราะอะไรวะมันไปติดขี้เกียจติดสบาย
ค่ะ
เนี่ยลูก มันติดสุขที่สบายเนี่ยมันนิสัยไม่ดีกิเลสเนี่ยมันทำให้เราดูทำดีแล้วเราจะทำอะไรมีแต่ทำเวลาเวลามีกิเลสเข้ามามีแต่ความทุกข์ใช่ไหมใช่ปะ
ส่งไหมลูก
หนูดูนะเป้ถ้าเราไปเสพตามใจกิเลสมากๆนะ
ใช่
แล้วเวลาหนูพลาดอะไรมานะหนูจะสวนหมัดมันไม่ออกเลย หนูจะโอ้ยจะมันจะพาหนูทุกข์ไปตลอดเยอะแยะไปหมดเลยเอาไหมเอาไหม ไม่ขยันส่งการบ้านไม่ขยันอ่านใจไม่ขยันล้างกิเลสนะรับรองเวลามันมีทุกข์ขึ้นมานะมันไม่มีไม่มีปัญญาไปสลายกิเลสมันเชื่อไหมอะ
ส่งกัน
เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
อ่าไปสู้ใหม่ทำใจตะกี้เนี่ย ถ้าทำใจให้สบายแบบนี้เวลาไปซักจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมา มันจะมาบ่นอีกว่าพี่เมื่อไหร่หายเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหายสักทีแต่มันมาอย่างนี้จะสวนหมัดมันยังไง จะสวนมันยังไง
เรา ส่วน หมัดแบบแบบที่หนูพูดเมื่อกี้
<laughs> อ้าวก็สวนไปแล้วเวลามันไม่มีความอยากได้ดังใจว่าเอออยากสุขใจที่ไม่ซักอ่ะ มันจะทุกข์ไหมเวลามันต้องซักอ่ะ ถ้าเราไม่อยากติดสุขที่เราไม่อยากซักอ่ะเราจะทุกข์ไหมเวลาเราต้องซักอ่ะลูก ใช่ปะ แล้วซักผ้าให้แม่นี่ดีไม่ดี
ใช่ค่ะ
ซักผ้าให้แม่นี่ดีไม่ดีลูก
ดีค่ะ
แล้วซักผ้าให้พี่นี่ดีไม่ดี
ดีค่ะ
ดีหมดเลยใช่ไหม
ดี
อ่าแล้วถ้าไม่ซักนี่มันดีไม่ดี
ค่ะ
ถ้าไม่ซักล่ะ
ไม่ดีค่ะ
อ่าไม่ดีแล้วถ้าไม่ซักให้พี่มันดีไม่ดีถ้าพี่เจ็บอย่างเงี้ย ดีไหมถ้าเราไม่ซักล่ะ
ก็ไม่ดีค่ะ
อ่าเห็นไหมแล้วตกลงเราจะทำดีหรือไม่ดีล่ะ
ไม่
เราจะทำในสิ่งที่ดีหรือทำในสิ่งที่ไม่ดี
เราก็ควร ควรทำในสิ่งที่ดีค่ะ
อ่าทำสิ่งที่ดีทำไง ทำยังไง
ก็ต้องสวนมาขยันส่งการบ้านด้วยแล้วก็ซักผ้าให้แม่กับพี่แล้วก็ซักผ้าให้ตัวเองด้วยขยันซักผ้าขยันส่งการบ้านค่ะ
อ่า อ่าตกลงทำถูกแล้ว <laughs> ทำในสิ่งที่ดีแล้วเป็นประโยชน์มากเลยอ่าหลวงพ่อเป็นกำลังใจให้วันนี้เขาจะมาหลอกเราอีกกลับไปซักด้วยสิ่งที่ผาสุกนะซักด้วยปัญญาจะอยู่กับปัญญาที่ไม่ทุกข์ใจ ถ้าซักด้วยกิเลสนะจะอยู่แต่มีแต่วนเวียนอยู่แต่ความทุกข์นะรู้ไหมเดี๋ยวก็จะวนเวียนเมื่อไหร่พี่จะหายสักทีเมื่อไหร่จะได้ไปเล่นสักทีเมื่อไหร่จะเลิกได้ซักสักที มันจะไปบอกแบบนี้ตลอดเวลาเลยถ้าเรามีปัญญานะไอ้สิ่งเหล่านี้จะไม่มาเลยเราจะซักด้วยความผาสุกอู้ซักให้พี่ก็ดีนะซักให้แม่ก็ดีได้ตอบแทนแม่ด้วยได้ช่วยเหลือกับพี่น้องด้วยโอ้โหแล้วได้ล้างความขี้เกียจด้วย จะได้ไม่ต้องติดสบายมาก ด้วย โอ้โห มีแต่ ความสุขทั้งนั้นเลยมีแข็งแรงด้วยแล้วเป็นกุศลได้ด้วยแล้วชำระบาปได้อีกเอ้าพ้นทุกข์ได้อีกอะดูดิดีไหมล่ะ เห็นไหมแค่เรามีอยู่กับปัญญามีความมีสิ่งดีๆทั้งหมดเลยใช่ไหม
ดีมากเลยค่ะ
ไปสไปวันนี้ไปวันนี้มีซักผ้าหรือเปล่าเนี่ยมีไหม มีไหมครับวันนี้มีซักผ้าไหม มีไหมลูก
เพิ่งซักผ้ามาค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปพรุ่งนี้เอาไปอีกสี่ชุดแล้วไป
หนูเพิ่งไปซัก
เพิ่งซัก
ซักมา
เสร็จ
โอเคพรุ่งนี้มีโจทย์เอาไปซักเสื้อผ้าแล้วมาส่งกันบ้านเรื่องซักผ้านะว่าซักผ้าแบบมีความสุขหรือยัง โอเคไหม
ค่ะ
อ่าตามนั้นนะ
โอเคค่ะ
อ่าเจริญพอไปได้แล้วเนาะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่า ครับ
ขอบพระคุณลุงป้อง
ขอบคุณครับ
คุณลุงหมอด้วย
ขอบคุณลุงหมอด้วยค่ะ
เออขอบคุณลุงหมอด้วยครับอ้าว โอ้แล้วป้าเฉงป้านิดหน่อยยังอยู่เนี่ยไม่ขอบคุณเลย
ค่ะ
คุณครูทุกท่าน
ขอบพระคุณครูรุและผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ
โอเคอ้าวเจริญธรรมหมดเลย
อ่าเจริญธรรมค่ะ อ่ามีใครจะส่งอีกไหม
แม่แม่หนูยังจะส่งอีกค่ะ
ตอนนี้มี นาดีแล้วก็มี อามาตนะคะมาต น้ำใจศีลแล้วก็ อาบุญนานะคะอ่าเชิญค่ะเชิญนาดี